แต่การปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันและโดยเฉพาะถ้าพูดถึงเรื่องทุนเทานั้น ทุกคนพูดครับเวลาหาเสียง แต่จะทำอย่างไรหมายถึงการออกพระราชกำหนดเลย เพิ่มเขี้ยวเล็บ ทั้งในเรื่องของการอายัดทรัพย์นี่คือเป้าหมายที่ชัดเจนมากที่ผมกลับมาการเมืองครั้งนี้ ถ้าผมได้มีโอกาส ไปนำพาประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง ถามว่า สิ่งที่ท่านทั้งหลายต้องทนอยู่ในขณะนี้ จะหมดไปได้อย่างไร วันนี้ครับในเวลาสั้นๆผมอยากจะมาพูดจากใจว่า ผมรับรู้ถึงความทนของพี่น้องประชาชนทุกคน และต้องการที่จะพูด ในสี่ประเด็นหลัก ที่ผมเชื่อว่าอยู่ในใจของคนไทยทุกๆคน ข้อแรก ทุกๆคนมีความวิตกกังวลว่าบ้านเมืองเราประเทศเราทำไมเต็มไปด้วยการทุจริตคอร์รัปชัน และทำไมไม่น่าเชื่อว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้ คำว่าทุนเทากลายเป็นคำที่ทุกคนต้องพูดถึง ถัดมา เราก็จะสัมผัส การทนในเรื่องของความยากจน ในเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง เช่นเดียวกันครับ ไปที่ไหนก็จะถูกสอบถามว่า เมื่อไหร่เศรษฐกิจจะดี ผมสัมผัสกับความรู้สึกที่ว่า ทำไมประเทศไทยของเราไม่ได้มีความโดดเด่นไม่ได้มีบทบาทมากกว่านี้ ทั้งๆที่เราเชื่อ ในศักยภาพของเราในฐานะประเทศและมั่นใจในความสามารถของประชาชนคนไทย ฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำในฐานะนายกรัฐมนตรีก็คือสี่เรื่องนี้ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรมสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ บ้านเมืองต้องสุจริต เพราะตราบใดที่บ้านเมืองไม่สุจริต ไม่ต้องคิดเลยครับว่าปัญหาอื่นจะแก้ได้การทุจริตคอร์รัปชันทำให้เกิดการสูญเสียงบประมาณทำลายความเชื่อมั่นของนักลงทุน ทำให้ คนเล็กคนน้อยซึ่งควรจะได้ประโยชน์จากภาครัฐ ก็ถูกเอาไปไว้ข้างหลัง และทำให้ประเทศไทยในสายตาโลก ไม่สู้จะดีนักแต่จะทำอย่างไร จากประสบการณ์หลายอย่าง ที่ผมได้ผ่านการเมืองมาผมตัดสินใจแล้วว่าครั้งนี้ต้องทำอย่างเป็นระบบ ตอบโจทย์ตอบความกังวลที่แม้แต่ขณะนี้องค์กรหลักของภาคธุรกิจเอกชนบอกว่าจะไม่ทนคอร์รัปชันอีกต่อไป นั่นหมายถึงว่าทุกระดับคอร์รัปชันมีมาตรการมีแนวทางชัดเจนเช่น เริ่มตั้งแต่ปัญหา คอร์รัปชันในระดับล่างสุด เจ้าหน้าที่เรียกรับเงิน มีการส่งสวยเพื่อแลกกับการกระทำความผิดบ้าง เพื่อแลกกับความสะดวกบ้าง แนวทางของประชาธิปัตย์ชัดเจน ก็คือเรากำลังจะเปลี่ยนการทำงานของระบบราชการของรัฐ ที่ไม่เพียงแต่มุ่งเน้นเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพครับ แต่จะทำให้ระบบของการอนุมัติอนุญาตมีความเป็นอัตโนมัติ ใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่น้อยลง ซึ่งเป็นการปิดช่องทางของการเรียกรับเงินในรูปแบบนี้ ยกระดับขึ้นมาหน่อย เราพูดถึงการทุจริตในโครงการต่างๆ ซึ่งเราก็สงสัยว่าอยู่เบื้องหลังกับโศกนาฏกรรมอุบัติเหตุหลายครั้งที่เราเห็นจากโครงการใหญ่ๆ ประชาธิปัตย์จะเอาแพลตฟอร์มส่องรัฐมาเปิดให้ประชาชนดู เพราะเราจะเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดที่รัฐครอบครองที่ไม่ไปกระทบกับสิทธิส่วนบุคคล ให้พี่น้องประชาชนทุกคนสามารถตรวจสอบได้ ทุกโครงการที่มีการจัดซื้อจัดจ้างราคากลางใครประมูลประมูลได้ในราคาเท่าไหร่ คนประมูลได้เป็นใครเชื่อมโยงกับใคร และบรรดาผู้มีอำนาจเกี่ยวข้องหรือไม่ ไม่เพียงแต่ประชาชนครับ ยุคนี้มี เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์มาช่วยจับความผิดปกติ เพื่อไม่ให้เกิดการทุจริตในรูปแบบนี้ ถัดมาครับ การทุจริตซึ่งเป็นรูปแบบในระยะหลังที่อันตรายมาก คือการซื้อขายตำแหน่งในระดับสูงในระบบราชการ ประชาธิปัตย์จะเข้าไปสร้างหลักเกณฑ์ให้กระบวนการของการแต่งตั้งโยกย้าย ผู้บริหารระดับสูงในระบบราชการนั้นมีความโปร่งใส และในระดับสูงสุดในเรื่องของนักการเมืองเอง ก็จะต้องเพิ่มมาตรฐานการเปิดเผย ว่านักการเมืองหรือผู้มีอำนาจทั้งหลายนั้นมีประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจใดอย่างไรบริษัทไหน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการทำการทุจริตเชิงนโยบาย แต่ถ้าเจาะจงมาในเรื่องของทุนเทาสแกมเมอร์เรายิ่งชัดครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนเราเริ่มต้นทำงานแล้ว เรายื่นเรื่องให้ปปงกลตครับ แต่เราจะเพิ่มความเข้มข้น เพราะเป็นเรื่องเร่งด่วนในการเรียกความเชื่อมั่นกลับมา นั่นหมายถึงอะไรครับ หมายถึงการเอาคนที่เป็นอุปสรรคต่อการจัดการกับทุนเทาในภาครัฐขณะนี้ออกไปจากตำแหน่งโดยเร็ว หมายถึงการออกพระราชกำหนดเลย เพิ่มเขี้ยวเล็บทั้งในเรื่องของการอายัดทรัพย์ในกรณีที่ไม่สามารถอธิบายที่มาได้ เมื่อบ้านเมืองสุจริตแล้วเราตั้งเป้าต่อครับ เรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้อง เป็นไปไม่ได้เลยครับที่ชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยจะดีขึ้นได้ถ้าเศรษฐกิจไทยยังโตอยู่ประมาณร้อยละสองต่อปี ต่ำกว่าในอดีตมากต่ำกว่าประเทศเพื่อนบ้านต่ำกว่าประเทศในอาเซียนมาหลายปีแล้วสำหรับเราภายในสี่ปีเศรษฐกิจต้องกลับไปเติบโต อย่างน้อยร้อยละห้า หนี้ครัวเรือนของไทยซึ่งเพิ่มไปถึงประมาณร้อยละแปดสิบกับเก้าสิบต้องลงมาเหลือร้อยละหกสิบ ถามว่าทำอย่างไร หน้าที่ของรัฐบาลถ้าเราไปดูในประเทศที่เขาเจริญแล้วทั้งหมด คือเป็นรัฐที่สร้างสภาวะแวดล้อมให้ภาคธุรกิจเอกชนคนธรรมดา เติบโตได้ เราจะเป็นรัฐผู้ผลักดัน เป็นคนชี้ทาง ว่าการตัดสินใจสำหรับภาคธุรกิจจะไปทางไหนให้สอดคล้องกัน เปิดทาง ด้วยการทำหลายสิ่งหลายอย่างให้สิ่งที่ภาคธุรกิจเอกชนอยากจะทำนั้นมันเป็นไปได้สิ่งที่เราจะทำจะมีเช่นการออกกฎหมายที่เราเรียกว่า Super Act สองฉบับ ฉบับหนึ่งก็คือเปิดโอกาสให้รัฐบาลไทยนี่แหละสามารถสะสางบรรดากฎหมายกฎระเบียบที่ล้าหลังได้โดยอาศัยกฎหมายแม่บทเพียงฉบับเดียว และอีกหนึ่งฉบับ เพื่อเปิดข้อมูลภาครัฐซึ่งเมื่อกี้ผมได้พูดไปแล้วว่าจะช่วยเรื่องการตรวจสอบการทุจริตแต่จะมีประโยชน์ทั้งในเรื่องของการบริการประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ซ้ำซ้อนไม่ต้องลงทะเบียนแล้วลงทะเบียนอีกและ จะเป็นสินทรัพย์ที่สำคัญสำหรับหลายอุตสาหกรรม ผมยกตัวอย่างง่ายๆครับ ข้อมูลเรื่องของสุขภาพทั้งหมด จะมีประโยชน์มหาศาลกับอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับชีววิทยาศาสตร์ภาคการท่องเที่ยวเขาอยากมีแพลตฟอร์มของเขารัฐไม่ต้องไปทำแข่งครับแค่รัฐให้ข้อมูลที่รัฐถืออยู่ real time ให้เขารู้ว่าแนวโน้มตลาดการท่องเที่ยวต่างๆเป็นอย่างไรแรงงานที่ขาดแรงงานที่เกินอยู่ตรงไหนอย่างไรอย่างนี้เป็นต้น สิ่งเหล่านี้จะนำไปสู่การทำให้เกิดเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจใหม่หลายตัว เช่น ภาคการเกษตรจะถูกยกระดับขึ้นมา เพื่อให้ สามารถที่จะปรับตัวเข้าสู่การเทคโนโลยีการใช้เทคโนโลยีใหม่เพิ่มผลผลิตและนำไปสู่การเพิ่มมูลค่าอุตสาหกรรมที่จะเข้ามา ก็จะต้องดูแลให้เป็นอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีสูงขึ้นโดยนโยบายทุกนโยบายนั้นจะต้องให้ความมั่นใจครับว่ามีเป้าหมายมาสู่การสร้างโอกาสสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับคนไทยโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี เติมด้วยการมีระบบแต้มต่อเช่นในเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง Made in Thailand First แบบนี้เป็นต้นแต่แน่นอนครับกว่าจะไปถึงจุดนั้น เรามีชีวิตของคนทุกกลุ่มที่ต้องดูแล เราจึงมีนโยบายที่ครอบคลุมไปหมดในเรื่องของความมั่นคงและสวัสดิการของคนตั้งแต่เกิดจนตาย แม่ที่กำลังจะคลอดลูก มั่นใจได้ครับว่าปีแรก จะได้รับเงินจากพรรคประชาธิปัตย์เดือนละ ห้าพัน บาท บวกกับแรกเกิดอีก ห้าพัน บาท ปีแรก หกหมื่นห้าพัน บาท ชดเชยรายได้ที่สูญเสียระหว่างที่ดูแลลูกแรกเกิดและมีเงินไปสนับสนุนเรื่องนมเรื่องโภชนาการ หลังจากนั้นเราจะเติมเงินให้กับเด็กในบัญชีของเขาเดือนละห้าร้อยบาทจนอายุสิบแปดเขาจะมีเงินออม หนึ่งแสน บาทไว้ตั้งตัวได้ไว้เอาไปใช้เพื่อประโยชน์ในการเรียนรู้เพิ่มเติมได้ เด็กที่เติบโตมาจะเรียนฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายแฝงและจะได้เรียนในสิ่งที่อยากเรียนเพราะเราเอาระบบที่เรียกว่าบุฟเฟ่การศึกษามาเพื่อให้หลักสูตรต่อไปนี้ไปเป็นหลักสูตรที่มีความยืดหยุ่นตรงกับความต้องการของคนในยุคใหม่และการดูแลเรื่องการเพิ่มทักษะก็จะมีต่อเนื่องไปถึงระดับผู้ใหญ่ที่จะมีคูปอง ในเรื่องของการ upskill reskill ให้ เข้าสู่วัยทำงานครับเป็นเกษตรกร มีระบบประกันรายได้และจะมีมาตรการจูงใจไปใช้เทคโนโลยีหรือสามารถเข้าถึงเครื่องจักรเครื่องกลเทคโนโลยีใหม่ได้ เป็นแรงงานถ้าค่าจ้างขั้นต่ำยังไม่เท่ากับมาตรฐานการครองชีพพื้นฐาน เอาส่วนต่างเป็นระบบประกันรายได้แรงงานไป ทำงานมีเงินเดือน สี่หมื่น บาทแรกต่อไปนี้ไม่ต้องเสียภาษี เป็นคนทำงานอยู่ในระบบเศรษฐกิจใหม่ทำงานกับแพลตฟอร์มเป็นไรเดอร์ เราจะเอาเรื่องการใช้กฎหมาย การแข่งขันทางการค้ากับกฎหมายสัญญาที่ไม่เป็นธรรม ให้ท่านทั้งหลายได้รับความเป็นธรรมมากขึ้น มีความมั่นคงมีสวัสดิการที่ดีขึ้นและ เมื่อถึงวัยที่จะเกษียณกลายเป็นผู้สูงอายุ เราเพิ่มเบี้ยยังชีพ ให้เป็น หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้า และยังมีเรื่องอื่นๆที่จะเข้ามาดูแลเช่นเรามีเงิน ห้าหมื่น บาทให้กับทุกบ้านที่มีผู้สูงวัยอายุเกิน เจ็ดสิบ ที่ต้องการปรับปรุงบ้านให้ปลอดภัยมากขึ้นสำหรับผู้สูงวัยมีราวจับมีประตูเลื่อน เราคิดละเอียดถึงขั้นว่าผู้สูงวัยที่อยากทำฟันครับปัจจุบันรอคิวรอไม่ไหว ต้อง fast track ให้ คนทุกกลุ่มเช่นคนพิการก็จะต้องได้เบี้ยคนพิการเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวงานต่างประเทศเรามักจะไม่ค่อยพูดถึงครับ ในช่วงของการเลือกตั้งแต่ต่อจากนี้ไปสำคัญมาก เราจะเปิดการทูตทางเศรษฐกิจเชิงรุก เพื่อให้มั่นใจอย่างน้อยๆเฉพาะหน้านี่ข้อตกลงการค้ากับสหรัฐกับสหภาพยุโรปเสร็จสิ้นโดยเร็ว ภายในสิ้นปีนี้สิ้นปีนี้ได้ยิ่งดี และเราจะเตรียมครับ เตรียมเป็นประธานอาเซียน ในอีกประมาณสองปีข้างหน้าที่จะให้อาเซียนมาร่วมกันแก้ปัญหาซึ่งมันต้องร่วมกันแก้ปัญหาเช่นปัญหาสิ่งแวดล้อม พี เอ็ม สองจุดห้า เพราะมันข้ามแดนมา เช่น การที่ภูมิภาคนี้ควรจะมีอำนาจต่อรองที่สูงขึ้น กับบริษัทเทคโนโลยีทั้งหลายที่มาทำมาหากินเอาเงินคนในอาเซียนไปแต่ไม่ยอมจดทะเบียนที่นี่ไม่ยอมเสียภาษีที่นี่ไม่ยอมปฏิบัติตามกฎต่างๆที่เราอยากให้เขาปฏิบัติตาม และ จะต้องนำไปสู่ การเป็นอาเซียนที่เชื่อมโยงกันในเชิงห่วงโซ่อุปทานนี่คือเป้าหมายที่ชัดเจนมากที่ผมกลับมาการเมืองครั้งนี้ต้องการให้เห็นเกิดขึ้นในประเทศไทยผมมั่นใจว่าสามสิบกว่าปีในการเมืองของผมพิสูจน์มาแล้ว เศรษฐกิจจะดี ต้องมีผู้บริหารมืออาชีพ ประชาธิปัตย์เคยกอบกู้ประเทศไทยจากวิกฤตเศรษฐกิจที่รุนแรงมาแล้วถึงสองครั้งและประชาธิปัตย์ก็เคยพิสูจน์มาแล้วครับว่า เราสามารถมีบทบาท ในเวทีระดับโลกได้ หนึ่งในแคนดิเดตนายกเคยได้รับการยกย่องเป็นรัฐมนตรีคลังโลก ผมสามารถทำให้อาเซียนเข้าไปเป็นผู้สังเกตการณ์ในการประชุมกลุ่ม จี ยี่สิบ ได้ และเรายังเคย ไปปรากฏตัวอยู่บนเวทีต่างๆที่ได้รับการยอมรับมา ทั้งหมดจึงไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน ทั้งหมดคือสิ่งที่ทำได้จริง ขอโอกาสให้กับพวกเรา พรรคประชาธิปัตย์หมายเลข ยี่สิบเจ็ด ในระบบบัญชีรายชื่อและผู้สมัครของเรา ทั่วประเทศขอขอบคุณครับ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ